แห่แชร์ปมดราม่า Apple สะท้อนอีกมุมจากเบื้องหลังอ่านแล้วลองคิดตาม โฆษณา Apple ที่หายไปในสายตาครีเอทีฟบวกกับ โปรดักชั่น เฮาส์ เราเสียอะไรไปบ้าง นี่คือประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์ที่กำลังถูกแชร์กันอย่างมาก และค่อยๆเพิ่มจำนวนมากขึ้น เป็นอีกหนึ่งมุมมองให้คิดต่อยอดจากดราม่า Apple โฆษณาที่ถูกตีความว่าเป็นการเหยียดประเทศไทย ทั้งๆที่เรื่องดีๆ มีให้ถ่าย แต่กลับหยิบภาพอดีตมาตีแผ่ มันจึงไม่แฟร์ จนนำไปสู่การออกมารับผิดชอบของแบรนด์ระดับโลก ที่ต้องลบโฆษณาตัวดังกล่าวออกไป คำถามข้างต้นเกิดจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งที่ออกมาสะท้อนมุมในประเด็นดราม่าคือ โฆษณา Apple ที่หายไปในสายตา ครีเอทีฟ และ โปรดักชั่น เฮาส์ เราเสียอะไรไปบ้าง หนึ่ง อย่างแรกเลย เราเสีย reference อันมีค่าไปหนึ่งเรื่อง สิ่งที่มีมูลค่ามากๆในหนังสือเรื่องนี้ คือการถ่ายทอดภาพกรุงเทพในมุมใหม่ๆ ที่ไม่ได้มีแค่วัดหรือเยาวราช หรือซอยคาวบอย หรือพัทยาเท่านั้น คำว่าเสีย reference ถือเป็นเรื่องใหญ่ประมาณนึงนะ เพราะ ref มันคือสิ่งที่คนทำหนังเรื่องต่อๆไปจะมาดู หาข้อมูลในการถ่ายทำ และไอ้หนังเรื่องนี้ถือว่ามีช็อตที่ดีมากๆ ในการดูเพื่องานในอนาคต สอง เมืองไทยจะกลายเป็นบทสนทนาต่อมาว่า อย่าไปถ่ายที่ไทย เพราะ Apple เคยมีปัญหา เราไปที่อื่นดีกว่า สาม ทีมโปรดักชั่นถ่ายทำของไทยเสียโอกาสเยอะมาก โอเคแหละ ว่ามีกองหนังเมืองนอกมาถ่ายที่เมืองไทยเยอะอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่เขาก็เอาไทยไปทำให้เป็นประเทศอื่น วงเล็บที่ล้าหลัง เหมือนแคนาดาที่มักจะถูกถ่ายทำเป็นอเมริกา หนังเรื่องนี้ถ้าไม่มีปัญหาอะไร จะทำให้เมืองไทยน่าถ่ายทำ มีช็อตสวยๆให้เลือกถ่าย และมีทีมงานโคตรเก่งรองรับงานได้ เมื่อหลายเดือนก่อน ทำโฆษณาให้ลูกค้ามาเลเซีย อินโด และสิงคโปร์ ระหว่างออกกอง ลูกค้าเดินมาบอกผมว่า For us you guys วงเล็บ ทีมงานถ่ายทำ are the gold in Southeast Asia ทีมถ่ายทำหนังของเมืองไทยคือเก่งมากๆ ในเวทีโลกนะครับ ถ้าหนังเรื่องนี้ไม่มีปัญหาเมืองนอกจะถามว่า หนังเรื่องนี้ใครหาโล ใครถ่าย ใครจัดการกอง ทั้งหมดคือคนไทยจัดการ ตอนนี้หนังไทยเรื่องนี้หายไปละ ทีมงานไทยกลุ่มใหญ่ๆ ที่ทุ่มเททำงานนี้ ซึ่งเชื่อว่ายากมากๆ ก็กลายเป็นว่าไม่มีผลงานอะไรเหลืออีกเลย คนกลุ่มนั้นไม่เคยทำงานนี้เลย โอกาสในอนาคตที่อาจจะเกิดจากงานนี้หายไปเลย และนั่นถือเป็นมูลค่าที่มากที่สุด พอฝรั่งหัวใจคนไทย บทความที่กล่าวไปของผู้ใช้แพลตฟอร์ม Facebook ถูกแชร์และถูกพูดถึงทั้งในมุมมองที่เห็นด้วย เห็นใจ และมองต่างในเรื่องนี้ แถมยังถูกตั้งคำถามกลับว่า สิ่งที่พูดมาน่าสนใจเป็นความจริง และความจริงที่ขาดหายไปคือ อยากให้ผู้โพสต์ขยายความเข้าใจเรื่องการตีความด้วยว่า ที่ออกมาเรียกร้องนั้น ความหมายที่ตีความมามันผิด นั่นจึงเป็นประเด็นให้กลับมาพูดถึงกันสำหรับคนในยุคนี้ ท่านผู้อ่านมองว่าอย่างไร แลกเปลี่ยนความเห็นกันดูได้ค่ะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ